สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับ สำหรับแนวทางที่ผมให้ไว้ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับที่ผมให้ไว้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ เก้า และก็ สี่ นะครับ ผลน้อยพิเศษนะครับ สามศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง นะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมก็ถือว่าหลุดนะครับ น้อยปกติ หนึ่งสามสองสี่หก นะครับ ก็เข้ามาที่ สี่ หลักสิบล่างนะครับ ผลน้อย วี พี สี่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็เข้ามาที่ สี่ หลักร้อยนะครับ ถ้าเข้าที่หลักร้อยผมถือว่าแนวทางหลุดนะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมเมื่อวานนะครับ ก็เข้าที่น้อยปกตินะครับ ต่อไปเป็นผลของน้อยพิเศษนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ ผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ผลนะครับ สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ก็เข้ามาที่ศูนย์หลักสิบบนนะครับ แล้วก็เข้าที่หนึ่งบนล่างนะครับ และก็เข้าที่เจาะหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ ผมเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับ ก็เข้าที่รูดศูนย์บนนะครับ แล้วก็รูดหนึ่งบนล่างนะครับ ก็รับไปสามเด้งนะครับ แล้วก็เข้าเจาะสองหนึ่งก็รับเป็นสี่เด้งนะครับสำหรับแนวทางของนอยพิเศษนะครับ ถือว่าเดินดีมากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นผลของนอยปกตินะครับ นอยปกติผมให้เด่นไปที่สองและก็สามนะครับ ผลนะครับ หนึ่งสามสองสี่หก นะครับ ก็เข้ามาที่สองหลักหน่วยบนและก็สามหลักสิบบนนะครับ มาคู่กัน มาบนทั้งคู่นะครับ และก็เข้าที่เจาะสองตัวสามสองตรงๆนะครับ ในส่วนของเด่นนอยปกตินะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งสองตัวนะครับ เข้ามาที่สี่หลักสิบล่างนะครับ และก็เข้ามาที่หนึ่งหลักร้อยบนนะครับ ในส่วนของนอยปกตินะครับ ก็รับไปที่รูดสองแล้วก็รูดสามนะครับ สองเด้งแล้วก็เข้าเจาะสามสองนะครับ ก็รับไปสามเด้งนะครับ ต่อไปเป็นผลของนอย วี พี นะครับ ผมให้เด่นไปที่สามและก็สี่นะครับ ผลนะครับ สี่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็เข้ามาที่สี่หลักร้อยบนนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับผลของเมื่อวานนะครับ นอยปกติรับไปสามเด้งนะครับ แล้วก็นอยพิเศษนะครับ รับไปสี่เด้งนะครับ แล้วก็ในส่วนเด่นนอยมัดรวมก็รับอีกหนึ่งเด้งนะครับ ถือว่าเมื่อวานแนวทางเดินดีนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันในแนวทางของวันนี้นะครับ ขอให้แนวทางเดินดีเหมือนเมื่อวานนะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมเลยนะครับ น้อยมัดรวมสำหรับ แนวทางของวันนี้นะครับผมคำนวณได้ที่แปด และก็สี่นะครับ ผมฟันไปให้ที่แปดนะครับ สำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับเช่นเดิมนะครับเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับทั้งแปดและก็สี่นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี พี เช่นเดิมนะครับ เรามาต่อที่แนวทางของนอยพิเศษเด่นสองตัวกันเลยนะครับนอยพิเศษนะครับในส่วนของตัวเด่นนะครับผมคำนวณให้ที่สามและก็สี่ ผมฟันไปให้ที่สามนะครับ ชุดคู่สามก็จะได้ที่สาม สี่ สาม ห้า สาม หกและก็สาม แปดนะครับชุดคู่สี่นะครับก็จะได้ที่สี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หกและก็สี่ แปดนะครับ เด่นสามตัวนะครับ ได้ที่หก สาม แปด แล้วก็เจ็ด สาม สี่ แล้วก็ศูนย์ สาม แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณได้ที่หนึ่ง แปด แล้วก็ห้านะครับ ชุดสองตัวผมฟันไปให้ที่สาม แปด แล้วก็สาม สี่นะครับ ชุดสามตัวฟันไปให้ที่หก สาม แปดนะครับ สำหรับแนวทางของนอยพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของนอยปกตินะครับ นอยปกติในส่วนของตัวเด่นนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับคือศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ผมฟันไปให้ที่ศูนย์ ชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะได้ที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ หกนะครับชุดคู่หนึ่งก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ชุดสามตัวนะครับคำนวณที่แปด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก และก็สอง ศูนย์ หกนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่สอง เก้า และก็หกนะครับ ชุดสองตัวผมฟันไปให้ที่ศูนย์ หกและก็ศูนย์ สี่นะครับ ชุดสามตัวฟันไปให้ที่ เก้า ศูนย์ หกนะครับ ในส่วนของ นอยปกตินะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของนอย วี พี นะครับ นอย วี พี นะครับในส่วนเด่นสองตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ฟันไปให้ที่หนึ่งนะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็จะได้ที่ศูนย์ สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หกนะครับชุดคู่หนึ่งก็จะได้ที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ได้ที่สอง หนึ่งหก สาม หนึ่งหก และก็ หก หนึ่งหกนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่ห้า หนึ่ง และก็แปดนะครับ ชุดสองตัวผมฟันไปให้ที่หนึ่งหก และก็หนึ่งสามนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ สาม หนึ่ง หกนะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับของนอย วี พี นะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับชนกันที่หนึ่งกับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ว่าหนึ่งตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับขอ ให้แนวทางนะครับเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ยังไงถ้าถูกใจแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับได้ทำแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เฮงๆรวยๆในวันนี้นะครับแล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ